เรามีปัญหาเยอะแยะมาก ในปัจจุบัน แล้วก็เป็นปัญหาที่ มองไม่ออกเลยว่าเราจะแก้ไขมันได้อย่างไร ปัญหา ดูเหมือนมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วก็ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ ปัญหาความยากจน ไม่มีนักการเมืองคนไหนที่ไม่พูดถึง ปัญหาความยากจน แต่ความยากจนก็ไม่ได้ถูกแก้ไข มีแต่เพิ่มจำนวนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ คนจน กำลังล้นโลก คนจนเพิ่มขึ้นทุกวัน แต่คนรวยจะลดจำนวนลง แต่จะรวยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ในขณะเดียวกันปัญหาสิ่งแวดล้อม เราก็จะพบว่า สิ่งแวดล้อมกำลังพังทลายลง อย่างรวดเร็ว ทั้งๆที่ทุกคนก็พูดถึงการ แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม ไม่มีนักการเมือง ที่ไม่พูดถึงเรื่องนี้ ไม่มีรัฐบาลที่ไม่พูดถึงเรื่องนี้ แต่ยิ่งพูดถึง สิ่งแวดล้อมยิ่งพังทลายลง ดูอย่าง เรื่องดิน เรื่องน้ำ เรื่องอากาศ ทั้งพูด ถึง ทั้งใช้เงินทุ่มลงมาเยอะมาก แต่สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงเรื่อยๆ อย่างรวดเร็ว อย่าง PM 2.5 เราก็จะพบว่า รัฐบาลทุกรัฐบาลพูดถึง คนทุกคนพูดถึง แล้วก็ใช้เงินมหาศาล แต่ PM 2.5 ไม่เคยลดลง มีแต่จะเพิ่มขึ้น ปัญหาเรื่องดินเสื่อมโทรม ปัญหาการเกษตร ก็ มีแต่นับวันที่จะรุนแรงมากขึ้นมากขึ้น ดินก็ยิ่งแย่ลงแย่ลง ปัญหาผลผลิตราคาผลผลิตทางการเกษตร แทบจะไม่มีรัฐบาลไหนที่ไม่พูดถึงเรื่องนี้เลย ทุกรัฐบาลจะต้องพูดถึง การ ทำให้ราคาผลผลิตทางการเกษตรดี จะทำให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้ แต่ ทุกปีเราก็จะเห็นว่าเกษตรกรจะเป็นหนี้เพิ่มขึ้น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  มันเป็นอะไรที่แปลก แปลกที่ว่าเราพยายามจะแก้ เราพูดถึงมัน เราใช้เงินเพื่อแก้ไข แต่ มันไม่ได้ถูกแก้ ยิ่งกว่านั้นมันเพิ่ม ความรุนแรงมากขึ้น และก็ทำให้ปัญหาเนี่ย ยืดยาวและซับซ้อนมากขึ้นมากขึ้น นี่คือสิ่งที่ ทำให้เราจะต้องกลับมาคิดว่า วันนี้เราได้แก้ปัญหาไหม เพราะว่าถ้าแก้ปัญหาปัญหาจะต้องถูกแก้ แต่ปรากฏว่าทุกคนบอกว่าแก้ปัญหาแต่ปัญหา กลับรุนแรงขึ้นหนักหน่วงมากขึ้น อย่างปัญหาคอร์รัปชัน เราพูดถึงการแก้ปัญหาคอร์รัปชันมาตลอดแต่การคอร์รัปชันยิ่งแรงขึ้นเยอะขึ้น นี่คือ คำถาม ที่เราจะต้องกลับมาถามเราเองใหม่ว่า วันนี้เราได้แก้ปัญหาไหม เราทำงานหนักมากทุกคนทำงานหนัก เพื่อที่จะรวย แต่มีกี่เปอร์เซ็นต์ที่รวยได้ มีกี่คนที่รวยใน100 คนเนี่ยที่กระเสือกกระสนที่จะรวยเนี่ย มีกี่คนที่รวย ซึ่งมันน้อยมาก แต่คนที่จนมากขึ้นกลับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ฉะนั้น มันจึงทำให้เราเห็นว่า วิธีคิด หรือระบบต่างๆระบบการคิดต่างๆที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย มันใช้ไม่ได้แล้ว มันล้มเหลวแล้ว มัน ไม่ทำงาน ตามที่เราเชื่อมั่นอีกแล้ว แต่เราก็ยังเสียเวลาที่จะเรียนที่จะทำที่จะดันทุลังไปในฝั่งนี้เรื่อยๆนี่คือ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า เราน่าจะรู้สึกเหนื่อยได้แล้วนะ น่าจะรู้สึกเหนื่อยกับการคิดแบบเดิมๆการแก้ปัญหากับเดิมๆซึ่งมันไม่ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ตรงกันข้ามกับทำให้มันแย่ลงแย่ลงแย่ลง ฉะนั้นถ้าเรา ลองมาช่วยกัน คิดหาทางออกใหม่ ไม่ต้องทำเหมือนเดิมเนี่ย ผมคิดว่าเราอาจจะเห็นช่องทาง ที่ สว่างไสวขึ้นมาก็ได้ เรา พยายาม แก้ไขเส้นทางนี้ด้วยวิธีนี้ มานานหลายสิบปีแต่ มันไม่ได้ผล ดังนั้นเราจึงไม่ควรจะทำเหมือนเดิมอีกต่อไป ดังนั้นวันนี้ผมจึง อยากจะชวนพวกเรามาคิดว่าเราจะทำอะไรที่ต่างไปจากเดิมได้ไหม คือการแก้ปัญหาทั้งหลายในปัจจุบันเนี่ย เราจะแก้ยังไง คือเราจะไปหวังให้รัฐบาลมาแก้ให้เราเนี่ยมันก็ลิบหลีดเกินไป ฉะนั้นถ้าพวกเรากันเองเนี่ยมาคิดแก้เรื่องนี้ เราจะ หาทางออกกันได้ไหม เพราะว่ารัฐบาลมันคือคนกลุ่มเล็กๆไม่กี่คนคิดสุมหัวกันคิดไม่กี่คน และคนเหล่านี้ก็ถูกฝึกมาเหมือนกันเรียนมาเหมือนกัน ตำราเดียวกันก็คิดเหมือนกันไปหมดมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรแต่ถ้าหากว่าคนหลายๆคนอย่างประชาชนคนตาดำๆทั่วๆไปเนี่ย มาช่วยกันคิดช่วยกันทำ ช่วยกันหาทางออกที่แตกต่าง ผมคิดว่าเราน่าจะเห็นเส้นทาง เห็นอะไรที่มัน ใหม่ แปลก และก็อาจจะเป็นทางรอด ที่ดีได้ ยกตัวอย่าง อย่างผมเนี่ย ผมก็ไม่ได้เรียนรู้มากไม่ได้ฉลาดมากแต่ผมคิดได้อย่างเดียวว่าวันนี้ การแก้ปัญหาทั้งหมดในวันนี้ก็คือการเปลี่ยนวิธีกิน เปลี่ยนวิธีกินที่เรากินอยู่ในปัจจุบัน กลับไปกินของที่หลากหลายมากขึ้นกลับไปกินของในพื้นถิ่นมากขึ้น กลับไปกินของที่ไม่ผ่านกระบวนการมากขึ้นคือกลับมาทำเองมากขึ้นกลับมาเก็บเมล็ดพันธุ์มากขึ้นกลับมาทำอาหารกินเองมากขึ้นกลับมาซื้อของในพื้นถิ่นมากขึ้น เลิกหรือลดการกินอาหารสำเร็จรูปลง คนที่ ทำไม่ได้ ก็ต้องพึ่งคนอื่น แต่ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องมา ปลูกผักกินเองต้องมาเก็บเมล็ดพันธุ์เองทุกคนต้องมาทำอาหารเองไม่ใช่อย่างนั้นหมายความว่าเรากลับมากินอาหารที่เราสามารถผลิตได้เองกินอาหารที่เรา ผลิตในพื้นถิ่นของเรามากขึ้นไม่กินของจากต่างประเทศมากนักและก็เรากลับมา กินอาหารที่ไม่ผ่านกระบวนการหรือแปรรูปมากจนเกินไป ผมรู้สึกว่า ถ้าเรากลับมาตรงนี้ ผมมองเห็น ปัญหาต่างๆที่ ได้พูดถึงมาตั้งแต่ต้นเนี่ย มันจะคลี่คลายลงอย่างรวดเร็วเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มเก็บเมล็ดพันธุ์ และก็สะสมพันธุ์พื้นบ้านนำมันมากลับมากินมากขึ้น เราก็จะลดการกินไก่กินหมูกินไข่ลง อย่างท่วนหน้าเลย พอเราลดการกินไข่กินไก่กินหมู เรามากินผักกินปลาน้ำจืดที่หลากหลายลดการกินปลาดุกปลานิลปลาทับทิมลง กลับมากินปลาขยงปลากดปลาชะโดปลาขาวปลา หลาดปลาหลดปลาเสียมปลาอะไรต่างๆหลากหลายเอาปลาพื้นถิ่นกลับขึ้นมากิน แค่นี้ มันก็จะลดการปลูกข้าวโพด ลดพื้นที่การเผาป่า มหาศาลมาก PM 2.5 จะลดลงลดลงลดลง ถ้าเรากินหลากหลายคนก็ปลูกมากมายหลายชนิด คนจะไม่ปลูกข้าวโพดอย่างเดียว ถ้าหากว่าเรากิน ถั่วกินงากิน ข้าว ต่างๆข้าวลูกเดือยอะไรต่างๆเนี่ยเรากินของหลากหลายมากขึ้นกินผักป่ามากขึ้นคนก็จะปลูกสิ่งต่างๆหลากหลายมากขึ้น แต่ถ้าเรากินแค่ไก่ไข่หมู และปลาดุกปลานิลปลาทับทิมเนี่ยคนก็จะปลูกทั้งประเทศแต่ข้าวโพด เมื่อคนปลูกข้าวโพดอย่างเดียวพืชอื่นก็จะเริ่มหายไป และการปลูกพืชชนิดเดียวเนี่ยทำให้เกิดการผูกขาด บริษัทไม่กี่บริษัทจะเป็นเจ้าของเมล็ดพันธุ์บริษัทไม่กี่บริษัทจะเป็นเจ้าของกระบวนการแปรรูปข้าวโพดมาเป็นอาหารสัตว์บริษัทไม่กี่บริษัทจะเป็นเจ้าของไก่เจ้าของหมูเจ้าของปลาดุกปลานิลและปลาทับทิม นั่นคือการดูดเอาหยาดเหงื่อแรงงานดูดเอาทรัพยากรของคนอื่นๆไปกองไว้ในตักของบริษัทเล็กๆกลุ่มเหล่านี้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มกินอะไรที่หลากหลาย กลุ่มคนเหล่านี้ก็จะผูกขาดไม่ได้ พอผูกขาดไม่ได้ เงินก็จะกระจายไปถึงชาวไร่ชาวนาตาดำๆตาขาวๆทั้งหลายเนี่ยก็จะมีรายได้มากขึ้นถ้าผมเริ่มกินผักหวานมากขึ้นกินผักเชียงดามากขึ้นกินผักกูดมากขึ้นไม่กินเฉพาะผักกะหล่ำกับผักกาดขาวและคะน้าเนี่ย ชาวบ้าน ที่มีผักหวานผักเชียงดาอยู่ข้างรั้วก็จะมีรายได้ มากขึ้น ถ้าผมกินปลาตะเพียนมากขึ้นกินปลากระโห้มากขึ้นกินปลาหลดปลาหลาดมากขึ้นชาวบ้านที่เพาะพันธุ์ปลาเลี้ยงปลาเหล่านี้ก็จะมีรายได้มากขึ้นนี่คือการกระจายรายได้ลดความเหลื่อมล้ำ โดยที่เราไม่จำเป็นต้อง ไปทำอะไรมากมายใหญ่โตไม่ต้องพูดมาก เราสามารถที่จะกระจายรายได้ได้เมื่อเรากินแตกต่างกันเมื่อไหร่ก็ตามที่คนทั้งประเทศกินเหมือนกันเนี่ยมันจะทำให้เกิดการผูกขาดทันที การผูกขาดตรงนี้แหละที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำ เกิดความไม่เท่าเทียมเกิดการเอาเปรียบแล้วก็เกิดการทำลายสิ่งแวดล้อมเกิดการ ทำลายดินทำลายน้ำทำลายพืชพันธุ์ต่างๆและก็มีการผูกขาดอำนาจตามมาด้วย ฉะนั้น ผมคิด ว่าถ้าเรามาช่วยกันคิดอะไรต่างๆแบบนี้เราก็จะเห็นช่องทางมากขึ้น อันนี้ขนาดคนที่โง่ๆอย่างผมที่ไม่ได้จบมหาวิทยาลัยไม่มีความรู้มาก ผมคิดเนี่ยอย่างเนี้ยผมก็ยังมองเห็นความหวัง แต่ถ้าคนที่ฉลาดกว่าผมเนี่ยมาช่วยกันคิดแบบเนี้ยมันจะบรรเจิดขนาดไหน ช่วยกันคิดช่วยกันทำสร้างความแตกต่างแต่ละหมู่บ้านมีพันธุ์ข้าวของตัวเองมีพันธุ์พืชผักของตัวเองมีอาหารของตัวเองมีวัฒนธรรมของตัวเอง แล้วก็ภาคภูมิใจในตัวเอง เราก็จะกินของใครของมันเวลาเราไปเที่ยวเราก็จะได้กินอะไรที่แตกต่างกัน นี่คือการกระจายอำนาจกระจายรายได้กระจายความเท่าเทียม ผมคิดว่าถ้าเรา กลับมาสร้างอะไรเองภาคภูมิใจในตัวเองแบบเนี้ย ผมเห็นความ หวัง ผมเห็นแสงสว่างที่พวกเราจะลืมตาอ้าปากได้ ฉะนั้นก็เลยอยากจะชวนพวกเรา มาคิดอะไรที่มันต่างไปจากปกติที่เราเคยคิดซะ เขาชวนให้เรารวยวันเนี้ยเราอาจจะต้องไม่ต้องคิดถึงความรวยหรอก เพราะว่าคนที่รวยได้มันมีน้อยมาก แต่ยิ่งเราอยากรวยเมื่อไหร่เนี่ย เราจะจนและก็เป็นหนี้เร็วขึ้นเท่านั้น เพราะว่า คนที่จะรวยได้มันน้อยมาก ใครที่อยากรวยเนี่ยส่วนมากก็ต้องเป็นหนี้มากขึ้น ฉะนั้นถ้าเราไม่คิดถึงรวยไม่คิดถึงจนคิดถึงมีอยู่มีกินมีใช้ ผมคิดว่าชีวิตมัน เปลี่ยนพรึบไปเลยเราจะรู้สึกโล่งรู้สึกเบารู้สึกง่ายขึ้นมาทันที ไม่ต้องคิดถึงรวย คิดถึงมีอยู่มีกินมีใช้ไม่ได้หมายความว่ายากจนนะครับไม่ได้หมายความว่าปฏิเสธเทคโนโลยีนะไม่ได้หมายความว่าปฏิเสธเงินนะ ใช้มัน มันมีอะไรก็ใช้มันหมดนั่นแหละแต่เราใช้อย่างมีสติใช้เมื่อมันจำเป็น